โอเค มันเริ่มหนุกเลย เออจริงที่เราลืมมาตั้งแต่เราอยู่ที่แมป เออ
บากัว
ทางนี้ทางนี้
แมปปากัว100เลเวลนะ
โอเค
เนี่ยเลเวล1เนี่ย เฮ้ยตอนนั้นไปเล่นสวนเลเวล
โอเคถึงอ้าว
ด่านแรกก็ไม่ใช่ตรงนี้
มันด่านแล้ว
มันเป็นตรงนั้น ด่านแรกเป็นตรงนี้
อย่าบ่นดิ
บนแค่บน
โอเค
อันนี้ก็ไม่ถึง
เจริญ
เจริญพรญาติโยม
โอเค
เจริญพรโยม
กดจะแป๊บนึงนะ
โอมแค่กดวิ่งแล้วโอมก็กดกระโดดไปด้วย
ต้องไปอันนั้นกัน ไม่ใช่
แค่นี้
แก้วเขา ขอ
เราต้องมือโลกล่า จะโกงอะไรอีกล่ะ
เอา แป๊บนึงนะ เกม โอเค
เราเข้าไปเริ่มด้วยไหมเราต้อง
เออ
โหลดเกม Minecraft ก่อนอะ
เออ
แต่เราจะไม่ใช้ mcpe master
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปให้เพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับ เอาละครับเพิ่มเอาเราดูดิ เราขอกินหมดนะ
เออ
อันนี้
ตามเรามาให้ได้แล้วกัน
โอเค นี่คือด่านแล้ว
ด่านสองไง
ด่านสองเหรอ รู้สึกว่าเอาตัวรอดแล้ว
โกงมากเลย
เอ้า ไปด่านเดิมแล้วเหรอ
ไปด่าน กับด่านไปด่านที่สามแล้ว
เอ้า ไม่รอค่อยด้วย
ก็โอมก็ทีพีมาหาเราดิ
แท็กก่อนแท็กแป๊บ แท็ก โอเค เย้ผิดทางอันนี้ โอเค
ไอ้ห่ามันกระโดดให้กูอีก มันไม่วิ่งให้กู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าว
ไปทุบมันทำไม
ขอโทษครับผมสร้างแมป จะผมทำให้เป็นเหมือนเดิมให้นะครับ
เฮ้ยผ่านด่านมาแล้ว
เอา ผ่านได้ไงวะ
ก็กระโดดมา
เอา ปะโถนี่
เขาไม่
แท็ก
อย่าลืมเขาไม่มี MCPE master ด้วย
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างมาโดยการเขียน เขียนเขียนเขียนเป็นลูกตกเลย
โอเค ผ่านเฉยเลย เอา
กระโดดมาทางนี้
เอาทางไหนละเวรกรรมแล้วไง เอา โอ้ย
ไปไหม
ไม่ไหวหรอก ต้องเกมนี้ต้องมีการ อะไรไม่รู้ เออ นี่จะตกแต่ไม่ตก โอ้โห แน่ เออ มาแต่ผัวมึงเนี่ย
เออ
โอ้ย
แดกหัวมึง
เออ แม่
จะเล่นจบไหมเนี่ย
เอา เมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้นานเนเตอร์
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้สัส
เขามีให้โกงด้วยอ่ะ อ้าว เอามาทำไมครับ หนักมากเลย
โอ้
อ้าว
อมกดวิ่งเดี๋ยวอมกดวิ่งเรายังไม่ผ่านเลย
ไปเลยครับโอ้เอาขอโทษ
เอ้า ที่เราเก็บได้แล้วใช่ไหม อมออกก่อนออกก่อน อมค่อยทีมาหาเรา
แท็กแท็ก ไปครับไป โอ้
ด่านต่อไปเป็นด่านตรงนี้นี่หว่า ด่านไดมอนด์
โอ้ เอ็งไปทางนี้ไง
เอ้ย ถึงด่านไดมอนด์แล้วนะ เกือบได้แล้วเชียว
เอาไปหน่อย
เอาก็เอามันทุบเราทำไมล่ะ
เอาตรงก็มาเกะกะเอา
หนีตีขึ้นเลย
แต่ โลกแห่งความทรงจำป้า
จะเลี้ยวหาทำไม
เราว่า
เลี้ยวเหมือนคนเดินเลี้ยวเหมือนคนเมากัญชา
แท็ก
ชักมาได้ชักมาได้
อันนี้เราอยู่ด่านอะไรอ่ะ เอ้า ปกวับ
ขอโทษทีมือมันลั่น
นี่
แท็กมาได้แท็กมาได้
ในด่านเอ่ย
เฮ้ยอะไรวะ เอ้า
เอ๊ะ
จะกดปุ่ม เนี่ย ตีเราทำไม
ขอโทษอ่ะนี่คืออะไร เดี๋ยว
เนี่ย
ไม่เกิดอะไรเลย อ๋อมันไม่ขึ้นตรงนั้นใช่ไหม
อื้อหือ
เกม ขอโทษตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ นี่คือด่านที่เท่าไหร่
อมโกงไปได้แล้วโกงไปไม่ได้อะ
โอเค โอเค แล้วเราไม่ใช้ MC Master
อื้อหือยอด เพชรแล้ว เพชรก้อน
เอ๊ะตกน้ำทั้งนั้น เนี่ย อ๋อยัง เอ้าปักปวบ เกมหมดใช่ไหมเนี่ย
แล้ว โอ้ยกระโดดไม่ผ่านอีก
ตอนถึงด่านไหนแล้วอ่ะ
การไอ้น้ำแข็งอ่ะ เราโกงแม่งเลย
โกงอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ คลิปนี้ก็ต้องเกมหมดได้เลยเอ้า เกมนี้ไม่ต้องเกมหมดก็ได้ โกงแม่งเลย โอ้ปักตาย
เราไปตรงด่านดิน
เอาเราด้วยสิเอ้าเอาเราด้วยสิ
เราตกเราเป็น ด่านสลับนะ
ด่านสลับนี่เหรอ
เนี่ย
เอาไง
ไม่กลัวพระองค์อ่ะ
โอ้โห
นี่ตีกูทำไมตีกูทำไมไอ้ห่า ไอ้โอม
โอ้โห
กูออกแมปแม่ง
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเค